ต่อไปเข้าสู่ระเบียบวาระ ที่ 1.1.2 นะครับ กระทู้ถามสดด้วยวาจาของท่านสมชาย ฝั่งชลจิตร ด้วยสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ได้มีหนังสือแจ้งว่า กระทู้ถามเรื่องนี้นายกรัฐมนตรีได้มีบัญชามอบหมายให้รองนายกรัฐมนตรี คือท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับเป็นผู้ตอบกระทู้ถามแทนนั้นแต่เนื่องจากในวันนี้ ท่านติดภารกิจสำคัญจึงขอมอบหมายให้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม คือพลเอกชัยชาญช้างมงคลเป็นผู้ตอบกระทู้ถามแทนนะครับฉะนั้นผมจึงขอเชิญท่านสมชาย ฝั่งชลจิตรเตรียมถาม กระทู้นะครับแล้วก็ขอเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกชัยชาญช้างมงคลเตรียมตอบครับเชิญ ท่านสมชายครับถามได้เลยครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมสมชายฝั่งชลจิตร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ขอขอบคุณท่านประธานและ ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมที่ ให้ความ กรุณาและให้เกียรติกับการตอบกระทู้ถามของผมในวันนี้ เพราะว่าประเด็นในวันนี้เป็นประเด็นที่ อาจจะเกี่ยวพันกับเรื่องความมั่นคง อาจจะเกี่ยวพันกับความรู้สึกและอาจจะเป็นประเด็น ซึ่งอาจจะถือว่าเป็นการเด็ดดอกไม้กระเทือนถึงดวงดาวก็ได้ เพราะพื้นที่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยเฉพาะจังหวัด สงขลา ในพื้นที่อำเภอจะนะและหลายๆอำเภอที่มีความเกี่ยวข้อง เพราะว่าเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม 2562 หลังจากมีการเลือกตั้ง ไม่นาน แต่ก่อนที่จะมีการตั้งรัฐบาลในรัฐสภาแห่งนี้ คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบ กับโครงการที่เรียกว่า จะนะเมืองต้นแบบ ก้าวหน้า หรืออาจจะตั้งชื่ออะไรก็ตามที่เป็นการโน้มน้าวถึงการพัฒนาอุตสาหกรรม แล้วกำหนดให้จะนะเป็นเมืองอุตสาหกรรมก้าวหน้า นั่นคือมติครม.ก่อนที่จะมีการตั้งรัฐบาล ในสภาแห่งนี้ มันทำมีลักษณะช่วงชิง และรวดเร็วเสียเหลือเกินเพราะว่า ตามพระราชบัญญัติบริหารราชการแผ่นดินและราชการพื้นที่3ชายแดนภาคใต้ ให้อำนาจ กับสบต.ไว้มากมายมหาศาลพรบนี้ออกเมื่อปี 2553 แน่นอนครับ ถ้าย้อนกลับไปดู ก็หลังจากที่กองทัพ ได้ช่วยรัฐบาลในเวลานั้นขอคืนพื้นที่กรุงเทพ และผลตอบแทนก็คือพรบ บริหารราชการมาเหมือนกับยก5จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้อยู่ในมือของกรมน.และพรบนี้ได้มอบอำนาจมากมายมหาศาลในการกำหนดแนวทางในการเอา ส่วนของความมั่นคงไปรับผิดชอบ วางแผนทางเศรษฐกิจด้วย โดยอาศัยมาตรา 10 ของพรบนี้ นี่คือที่มาของ สิ่งที่ผมจะถามในวันนี้แต่ว่าก่อนที่จะ ถามท่าน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมผ่าน ท่านประธานสภา ก็อยากจะให้พี่น้องทั่วประเทศได้เห็นความเป็นจะนะเสียก่อน จะนะ ครับ คือแผ่นดิน ก็อยากจะให้เห็นสไลด์ ที่มีความบริสุทธิ์ มีความสวยงามและก็เป็นแหล่งทำมาหากิน ของพี่น้องคนยากคนจน จะนะ ในฝั่งทะเล เป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ และเป็นต้นทาน ของห่วงโซ่อาหาร ในอ่าวไทย แต่วันนี้เนี่ยที่จะนะ กำลังจะถูกบอกว่า สิ่งแวดล้อมแบบนี้ พี่น้องไม่ควรจะเก็บเอามันไว้ เอาความเจริญรุ่งเรืองแบบอุตสาหกรรมซึ่งพร้อมที่จะผลิต อากาศเสียน้ำเสีย ให้กับพื้นที่เหล่านี้ นี่คือสิ่งที่มันกำลังจะเกิดปัญหาและเกิดความขัดแย้งในระหว่างพี่น้องประชาชนในพื้นที่ วันที่ 11 กรกฎาคม 2563 สอบต.ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบในเรื่องของการ รับฟังความคิดเห็น ในเรื่องนิคมอุตสาหกรรมจะนะ แน่นอนครับ มันไม่ได้เกิดมาจากความเรียกร้องต้องการของประชาชนแต่เรียกเป็นความต้องการของคณะรัฐมนตรีผ่านการเสนอของคณะ กรรมการยุทธศาสตร์พัฒนาภาคใต้ในวันที่ 7 พฤษภาคม 2562 จึงเกิดโครงการนี้ขึ้นมาจากข้างบนไปสู่ล่าง และวันนี้เนี่ย สบต.ก็พยายามที่จะทำรับฟังความคิดเห็น ว่าเห็นด้วย ทั้งที่รายละเอียดของโครงการเป้าหมายและความต้องการของพี่น้องยุทธศาสตร์ในการพัฒนาภาคใต้เป็นอย่างไร ผมจึงอยากจะถาม ท่านรัฐมนตรีว่าการช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมผ่านท่านประธานสภาว่า กระบวนการรับฟังความคิดเห็นที่กำลังดำเนินการอยู่ และที่จะดำเนินการในวันที่ 11 กรกฎาคมนี้เนี่ย ใช้ สำหรับ ไปทำอะไร และ การรับฟังความคิดเห็นในวันที่ 11 นี้ จะใช้เพื่อประกอบการพิจารณา ให้โครงการดำเนินไปหรือไม่ และถ้ามันขัดแย้ง กับสิ่งที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาทำอยู่ก็คือการ พูดถึงการวางผังเมืองรวม ซึ่งใช้งบประมาณไปประมาณ15 ล้านในการทำผังเมืองสงขลา ถ้ามันขัดแย้งกันเนี่ยกระบวนการทั้งหลายที่ทำอยู่เนี่ย มันไปแก้ปัญหาอะไรและมันสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ และที่สำคัญผมอยากจะถามย้ำอีกว่า สวต.ได้ใช้แนวทางแนวคิดกฎหมายอะไร มารับฟังความคิดเห็น หรือใช้งบประมาณจากส่วนไหน มาไปทำเรื่องนี้ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการที่ เป็นความต้องการของเอกชน ไม่ใช่โครงการของรัฐ อยากจะถามว่าสวต.มีบทบาทหน้าที่และมีอำนาจกระทำตามกฎหมายที่มีอยู่หรือไม่ครับ
เชิญ ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกชัยชาญตอบครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านครับกับผมพลเอกชัยชาญ ช้างมงคล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม ได้รับมอบหมายจากนายกรัฐมนตรีนะครับได้ให้มาตอบกระทู้ถามในเรื่องนี้ ก่อนที่จะตอบเรียนคำถามของท่านสมาชิกผมขออนุญาตเรียน ถึงบทบาทหน้าที่ของศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสบต.นะครับ ตามที่ท่านได้กล่าวนะครับก็คือได้จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติการบริหารราชการในจังหวัดชายแดนภาคใต้ พุทธศักราช 2553 นะครับซึ่ง หน้าที่ก็เป็นหน่วยงานหลักในการที่จะบูรณาการ ในการพัฒนาและแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้เป็นระบบและมีเอกภาพ ขออนุญาตเรียนกับเรียนท่านประธานว่าสบต.เองนั้น ถ้าพูดถึงหลักในเรื่องของการจัดแล้วตามพรบแล้วก็จะเป็นส่วนราชการพลเรือนนะครับอาจจะว่าไม่จะเป็นหน่วยงานที่ด้านความมั่นคง ขออนุญาตเรียนว่าในอำนาจหน้าที่ของสบต.ตามพระราชบัญญัตินั้นได้กำหนดให้มีอำนาจ ในเรื่องของการจัดทำยุทธศาสตร์ในด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ นะพร้อมแผนปฏิบัติการและดำเนินการขับเคลื่อนการพัฒนาด้วยการบูรณาการทุกหน่วยงาน นะครับในการดำเนินการนั้นที่ผ่านมาในจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้น รัฐบาลก็มีความมุ่งมั่นนะครับที่จะยกระดับการพัฒนาเศรษฐกิจทั้งในระบบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ มาอย่างต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ปี 2559 ในเรื่องของโครงการเมืองต้นแบบสามเหลี่ยมมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน โดยได้เริ่มดำเนินการมาใน3เมืองหลักก็คือได้แก่อำเภอเบตงจังหวัดยะลา อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีและอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส โดยได้กำหนดให้เมืองที่4คืออำเภอจะนะนั้นเป็นเมืองคู่ขนานของการพัฒนา ต้องกลับเรียนท่านประธานว่าในช่วงระยะเวลา2ปีแรกนะครับในการดำเนินการในการพัฒนา3เมืองหลักนั้น ก็ประเมินแล้วก็ได้ประสบความสำเร็จในระดับที่น่าพอใจ นะครับในส่วนของ เรื่องของการค้าชายแดน เรื่องของการท่องเที่ยวในที่เพิ่มมากขึ้น เรื่องการลงทุนในภาคอุตสาหกรรม ในพื้นที่นี้มีมูลค่าสูงขึ้น นะครับก็มีการประเมินว่า ในการดำเนินการนั้น เพื่อให้เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นก็น่าจะขยายไปสู่ของเมืองที่4นะครับซึ่งอำเภอจะนะนั่นเองนะครับเป็นดำเนินการในเรื่องของการคู่ขนานของการพัฒนา ก็ได้มีมติคณะรัฐมนตรีเมื่อ 7 พฤษภาคม 2562 ตามที่ท่านสมาชิกท่านได้กรุณาเรียนให้ทราบนะครับได้เห็นชอบที่จะ เห็นชอบในหลักการนะครับในการขยายผลโครงการเมืองต้นแบบนะครับที่อำเภอจะนะให้เป็นเมืองต้นแบบอุตสาหกรรมก้าวหน้าแห่งอนาคต ขออนุญาตเรียนว่าในส่วนของเป้าหมายในการดำเนินการนั้นก็เป็นการบูรณาการการทำงานของทุกภาคส่วนนะครับที่จะเชื่อมโยงที่จะพัฒนา ในเรื่องของเศรษฐกิจสังคมการศึกษา พหุสังคมการเมืองความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและสิ่งที่สำคัญนะครับที่ได้ดำเนินการก็คือว่าต้องคำนึงถึงการรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นะครับในการที่จะทำให้การดำเนินการบริหารราชการในส่วนของการดำเนินกระจายอำนาจไปสู่ในพื้นที่นะครับและสิ่งสำคัญก็คือว่าก็ต้องเป็นไปตามความต้องการของประชาชน นะครับตอบคำถามท่านว่าการ รับฟังความคิดเห็นนั้นนะครับได้ใช้เราไปทำอะไร ต้องขออนุญาตเรียนว่าในการรับฟังความคิดเห็นนั้น ในมติคณะรัฐมนตรีวันที่ 7 พฤษภาคมนั้นก็ให้ทางสวตซึ่งเป็นหน่วยรับผิดชอบดำเนินการเรื่องการพัฒนาในพื้นที่นั้น ได้เชิญชวนให้ประชาชนนะครับได้แสดงข้อคิดเห็นเสนอข้อคิดเห็นนะครับเพื่อที่จะประกอบในการที่จะนำไปเป็นข้อมูลรวบรวม การดำเนินการทั้งหมดนะครับความเห็นของประชาชนนั้นเข้าไปในสู่ของการที่จะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่นะครับได้ใช้เป็นข้อมูลประกอบกับการดำเนินการตามความรับผิดชอบของแต่ละหน่วยงาน ในการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนนั้นได้สปต.นั้นได้กำหนดไปใน4ช่องทางนะครับในการแสดงความคิดเห็น ในช่องทางที่1ก็เป็นการแสดงความคิดเห็นในเว็บไซต์ของสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี นะครับช่องทางที่2ก็เป็นการแสดงความคิดเห็นในการเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นซึ่งเดิมได้กำหนดในวันที่14พฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งในช่วงนั้นมีสถานการณ์โควิดก็ได้กำหนดให้เป็นเลื่อนมาเป็นวันที่11กรกฎาคมที่จะถึงนี้ ช่องทางที่3ก็เป็นการแสดงความคิดเห็นในส่วนของจดหมายผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ศูนย์บริการประชาชนของสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี และช่องทางที่4ก็เป็นการแสดงความคิดเห็นโดยใช้วิธีการสำรวจสัมภาษณ์เป็นรายบุคคล ซึ่งใน3ช่องทางนั้นก็ได้ดำเนินการได้ข้อมูลไปเรียบร้อยแล้วก็เลยเหลือในช่องทางที่2คือการรับฟังความคิดเห็นนะครับในฐานะเป็นจัดเวทีการรับฟัง ผมขออนุญาตเรียนว่าในการดำเนินการนั้นก็เป็นไปตามขั้นตอนตามอำนาจหน้าที่ของสปต.นะครับที่ได้กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติในเรื่องของ ป่าราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้ ในส่วนรายละเอียดของการดำเนินการก็คิดว่าท่านสมาชิกก็คงจะได้ถามต่อไปนะครับผมขออนุญาตตอบในประเด็นคำถามที่1ท่านี้ครับขอบพระคุณท่านประธานครับ
เชิญท่านสมชายคำถามที่ 2ครับ
ครับขอบคุณท่านประธานและท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมที่ตอบคำถามที่นี้ มันมี ประเด็น ในเชิงยุทธศาสตร์ สามเมืองที่ท่านรัฐมนตรีตอบมานั้นมันไม่มีอุตสาหกรรมหนัก แต่ที่จะนะเนี่ยถูกกำหนดโดยอุตสาหกรรมหนัก ซึ่งเป็นที่ หวาดหวั่นของพี่น้องประชาชนไม่ใช่แต่อำเภอจะนะแต่มัน สิ่งแวดล้อมทั้งหลายเนี่ยมันเกี่ยวพันกันมันมิติแห่งความสัมพันธ์ของสิ่งแวดล้อมเนี่ย น้ำทะเล อากาศมันไม่ได้บอกว่าทำที่จะนะเกิดที่จะนะอะไรมันจะอยู่ที่จะนะ ทะเลอ่าวไทยเนี่ยถ้าหากว่าท่านรัฐมนตรีหรือท่านประธาน สภาผ่านไปบนเครื่องบิน ในตอนค่ำคืนเนี่ยเราจะเห็นว่า เรือประมงในเขตพื้นที่ชายฝั่งภาคตะวันออก ไม่ได้อยู่ที่ชายฝั่งแถบมาบตาพุดแถบแหลมฉบังเลย มันกินพื้นที่ออกไปไกล เป็นร้อยกิโล นั่นเขาแสดงว่าความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ ชายฝั่งภาคตะวันออกมันหายไปแล้ว มันหายไปด้วยเหตุอะไรเนี่ยหลายคนหลายท่านก็คงเข้าใจได้ แต่ในท้องทะเลไทยเนี่ยมันมีการหมุนเวียนของน้ำ ซึ่งมันขึ้นจากใต้ขึ้นเหนือ จากสงขลาก็มานครมานครมาชุมพรมาสุราษฎร์พัทลุงมาสุราษฎร์มาชุมพรมาประจวบแล้ววงจรมันก็เลี้ยวรอบอ่าวไทยนี่คือความอุดมสมบูรณ์ของมัน อุตสาหกรรมหนักที่จะไปลงที่จะนะตามแผนงานโครงการของสบต.เนี่ย ภาพความรู้สึก พี่น้องที่อยู่กับทะเลพี่น้องที่อยู่กับความอุดมสมบูรณ์ของพื้นทะเล ท่านลองนึกภาพดูถ้าท่านมีบ้านหลังเล็กๆอยู่ที่แห่งหนึ่ง แล้วเกิดมีคนข้างๆบอกว่าฉันจะทางโรงเตาเผาขยะ ท่านจะอยู่อย่างไร สิ่งหนึ่งที่มันเป็นปัญหาที่สุดก็คือ มันมีมติครม.มาก่อน ที่จะให้มารับฟังความคิดเห็นนี่คือการบริหารประเทศแบบอำนาจรัฐรวมศูนย์และบังคับว่าประชาชนจะต้องเอาตามที่ฉันต้องการ ประชาชนเป็นขยะเลยครับ ที่ท่านตะเขี่ยเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมต้องการก็คือการรับฟังความเรียกร้องต้องการของพี่น้องประชาชนก่อน พื้นที่ของ3จังหวัดชายแดนหรือชายแดนภาคใต้5จังหวัดตามพรบ บริหารราชการภาคใต้เนี่ย เขากำหนดยุทธศาสตร์ไว้ในกฎหมายและระเบียบของสบต.ด้วย โดยเฉพาะยุทธศาสตร์ที่6การเสริมสร้างความเชื่อมั่นและเพิ่มประสิทธิภาพในการพัฒนาเศรษฐกิจให้สอดคล้องกับศักยภาพของพื้นที่วิถีชีวิตและความเรียกร้องต้องการของประชาชน ท่านละเลยยุทธศาสตร์ ที่จะไปสร้างสันติสุขและความสามัคคี ผมอยากจะดูภาพว่าวันนี้มันเกิดความขัดแย้ง ระหว่างพี่น้องประชาชนสองฝ่าย และนี่มันอาจจะเป็นประเด็นที่เด็ดดอกไม้กระเทือนทุ่งดวงดาว ซึ่งฝ่ายความมั่นคงของรัฐควรจะดู สิ่งที่ผมอยากจะถามวันนี้ว่าหนึ่งอาจจะล้ำไปถึงการยกเลิก คำสั่ง ที่กำหนดให้จะนะเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ในการพัฒนาอุตสาหกรรมก้าวหน้าที่เอาอุตสาหกรรมหนักไปลงได้หรือไม่นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ต้องตั้งคำถาม แต่ตั้งคำถามไว้สำหรับการปฏิบัติการได้จริง นั่นก็คือวันที่ 11 นี้เนี่ย ในฐานะที่นายกรัฐมนตรีเป็นผู้รักษาการตามพระราชบัญญัติ ตามมาตราที่ 31 นายกรัฐมนตรีเป็นผู้รักษาการ ตามพระราชบัญญัติการบริหารราชการแผ่นราชการในจังหวัดภาคใต้เนี่ย ท่านนายก ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะที่มีส่วนในการรับผิดชอบต่อความมั่นคงของประเทศ เลื่อน การรับฟังความคิดเห็น หรือยกเลิกมติครม.ในวันที่ 7 พฤษภาคม 2562 และไปเริ่มรับฟังความคิดเห็นว่าประชาชนมีความต้องการในการพัฒนาพื้นที่ของเขาอย่างไรก่อน ความคิดเห็นมันควรจะมาก่อนความต้องการของรัฐส่วนกลาง นี่แหละมันแสดงถึงความเป็นอำนาจรัฐรวมศูนย์ และที่สำคัญ ประเทศนี้เนี่ย กำลังยก5จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้อยู่ในกำมือของกรมน.ประชาชนเหมือนกับ วัตถุอย่างหนึ่ง ที่ถูกเขี่ยมาอะไรก็ได้ผมจึงบอกว่าในวันที่ 11 เนี่ยมันอยู่ในท่ามกลางสถานการณ์ของพรกฉุกเฉินของรัฐบาลท่านเอง ที่อ้างโควิด ไว้น่ะ สถานการณ์ตอนนี้ที่ผมบอกว่ามันจะเป็นการเด็ดดอกไม้กระเทือนถึงดวงดาวเพราะว่าสบต.กำลังใช้อำนาจบาตรใหญ่ ส่งหน่วยงานเจ้าหน้าที่ ฝ่ายความมั่นคงไปกดดัน ต่อ พี่น้องประชาชนที่ ไม่เห็นด้วยกับแนวทางของการบริหารจัดการการรับฟังความคิดเห็นแบบสบต.ทำอยู่ ไม่มีใครอยากจะขัดขวางการพัฒนา ที่ทำให้ชีวิตพี่น้องประชาชนดีขึ้น แต่ เมื่อเขาไม่มี ความรับรู้และไม่ใช่ความต้องการที่แท้จริงของเขา เขาย่อมแสดงออก ทำไมสบต.เตรียม เจ้าหน้าที่ในวันที่ 11 และกำลังปฏิบัติการอยู่เลือกเฉพาะคนที่เห็นด้วยเข้าสู่การรับฟังความคิดเห็น ถ้าผมพูดแบบตรงไปตรงมาระหว่างลูกผู้ชายทหารแบบท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม ไม่นักเลงนี่ ภายใต้พรกฉุกเฉินเนี่ย มันควรจะให้โอกาสเลื่อนไปก่อนแล้วค่อยมาว่ากันในวิธีการที่มันใช้เครื่องมือที่เหมาะสมใช้อาจารย์มหาวิทยาลัยใช้สถาบันการศึกษา ใช้ความร่วมมือการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนแล้วมันจึงจะพูดถึง หลักแห่งสันติภาพใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ใน5จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ เราใช้โอกาสนี้เป็นเครื่องมือไหม
ท่านสมชายท่านสมชายครับ
ผมจึงถามว่าท่านเลิก การรับฟังความคิดเห็นในวันนี้ได้ไหม
ท่านสมชายครับท่านเหลือเวลานาทีเศษๆฉะนั้นท่านรีบถามคำถามเลยนะครับ
ครับผมจึงถามว่า
เดี๋ยวกลัวเสียเวลาก่อนหมดเวลาก่อน
ท่านจะเลือก เลื่อนการรับฟังความคิดเห็นในวันที่ 11 นี่กันพูดแบบตรงๆเลยว่า กรกฎาคมนี้ได้หรือไม่แล้วไปเริ่มกระบวนการรับฟังความคิดเห็นที่ให้พี่น้องประชาชนมีส่วนร่วมให้มากที่สุดหรือท่านจะยกเลิกมติครม.เมื่อวันที่5วันที่7พฤษภาคมปี62ได้หรือไม่ แล้วไปกลับไปสู่กระบวนการ ที่เรียกว่าเข้าถึงเข้าใจและพัฒนาเริ่มต้นจากข้างล่างได้หรือไม่ ขอบคุณครับท่านประธาน
เชิญท่านรัฐมนตรีตอบครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับ ในประเด็นคำถามที่สองก่อนอื่นขอเรียน ท่านประธาน ครับว่าใน การดำเนินการนั้นก็คงไม่ใช่เป็นการลักษณะบังคับนะครับ ในการรับฟังความคิดเห็น ขอจะเรียนว่าในเรื่องของโครงการปัจจุบันนี้ยังอยู่ในขั้นตอนของการรับฟังความคิดเห็นต่อโครงการทั้งระบบนะครับในภาพรวมทั้งระบบว่าประชาชนในพื้นที่นั้นมีความคิดเห็นอย่างไร ในการดำเนินการต่อไปนั้นก็จะต้องมีกระบวนการในการดำเนินการตามขั้นตอนอีกหลายขั้นตอนนะครับ ในส่วนของการดำเนินการนั้นในเรื่องของ การที่จะกำหนดคนที่จะเข้ามารับฟังเหตุนั้นขออนุญาตเรียนตรงนี้นะครับว่าไม่ได้เลือกเฉพาะคนที่เห็นด้วย นะครับในส่วนของการดำเนินการนั้นก็จะเป็นการรับฟังทั้งผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย ผู้ที่ มีข้อสังเกต ผู้ที่มีข้อคิดเห็น ผู้ที่มีข้อห่วงใย ทั้งในผู้ที่ เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยนะครับก็จะมีการรับฟังทั้งหมดนะครับแล้วก็ในส่วนของพรกฉุกเฉินนั้นก็จะไม่มีผลต่อการดำเนินการ นะครับก็จะเปิดโอกาสให้ทุกคนได้เข้ามามีส่วนร่วม แล้วก็ไม่ได้ใช้เจ้าหน้าที่อะไรไปกดดันทั้งสิ้น ในการดำเนินการที่มีเจ้าหน้าที่อยู่ในพื้นที่นั้นก็คือเรื่องของการรักษาความปลอดภัย เรื่องของการอำนวยความสะดวกเรื่องของการ รักษาระยะห่างนะครับที่จะทำให้การรับฟังความคิดเห็นนั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและได้ข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วน เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าโครงการนี้ในขั้นตอนของการรับฟังนั้นยังอยู่ในขั้นตอนของการรับฟังความคิดเห็นต่อโครงการทั้งระบบนะครับก็จะมีขั้นตอนอีกหลายขั้นตอน ข้อมูลทั้งหมดที่ได้นะครับก็จะเป็นข้อมูลที่ส่งไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบใช้เป็นข้อมูลในการดำเนินการตามภาระหน้าที่ต่อไป นะครับก็คงไม่ใช่ที่จะรับฟังเพียงครั้งนี้แล้วก็จะจบการดำเนินการก็จะมีกระบวนการตามขั้นตอน นะครับก็จะเข้าคณะกรรมการพัฒนายุทธศาสตร์จังหวัดชายแดนภาคใต้ดำเนินการต่อไปซึ่งมีหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่จะไปดูแลและเน้นที่ผมเน้นย้ำไปแล้วในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็เป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้การดำเนินโครงการหรือจะไม่ดำเนินโครงการอย่างไรก็ตามก็จะต้องเป็นไปความต้องการของประชาชนเป็นหลักนะครับขอบพระคุณครับ
ท่านสมชายเหลือเวลาอยู่ 42 นาทีนะครับ
ครับขอบคุณครับท่านประธานครับผมสมชายฝั่งชลจิตรครับ
ถามได้อีกคำถามหนึ่งครับ
ก็ยังมีเวลาเหลือ42นาทีก็ต้องถามว่า กระบวนการที่มันเริ่มต้นมาตั้งแต่
42 วินาทีนะครับผมพูดผิดไปโทษทีครับ
วินาทีครับ 42 วินาที กระบวนการที่เริ่มต้นมาไม่ถูกต้องไม่ชอบธรรมเนี่ยมันจะนำไปสู่ความถูกต้องชอบธรรมได้อย่างไรครับ และที่สำคัญที่สุดในวันนี้ก็คือ มันสร้างความแตกแยก ในพื้นที่ ด้วยความทั้งสองฝ่ายไม่เข้าใจ สิ่งที่มันเป็นข้อเสนอจาก ส่วนกลางไปว่าต้องการอย่างนี้ นี่คือสิ่งที่เราเป็นข้อกังวลมากในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรภาคใต้ ปัญหาภาคใต้ยังไม่จบ ถ้าพยายามที่จะเขี่ยร่องรอยอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาขอบคุณครับท่านประธาน
เชิญท่านรัฐมนตรีตอบครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับ ก็ขอบคุณนะครับในข้อห่วงใยของท่านสมาชิกในการดำเนินการนะครับตรงนี้ก็จะส่งต่อไปยังหน่วยรับผิดชอบในพื้นที่คือสบต.ในการดำเนินการ ต้องเรียน ท่านประธานยังท่านสมาชิกว่าในการดำเนินการในการพัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นก็เพื่อให้มีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นเพื่อมีการลงทุนเพื่อต้องการศึกษาที่ดีขึ้นมีการจ้างงานในพื้นที่นะครับราษฎรในพื้นที่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็จะได้สามารถที่จะมีงานทำในพื้นที่นะครับไม่ต้องไป หางานทำในประเทศเพื่อนบ้านนะเขาก็จะได้มีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นนะมีการกินดีอยู่ดีในพื้นที่นะครับข้อห่วงข้อกังวลอะไรต่างๆที่ ในประชาชนในพื้นที่หรือท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านได้ให้ข้อมูลนั้นนะผมจะส่งต่อไปยังหน่วยปฏิบัติในพื้นที่คือสบต.นะครับได้รับข้อมูลที่ท่านได้เสนอหรือตั้งคำถามในวันนี้ด้วยขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณท่านรัฐมนตรีนะครับ ท่านสมาชิกครับก็ถือว่าจบกระทู้ถามสดด้วยวาจาของท่านสมชาย ฝั่งชลจิตรนะครับ ขอบคุณรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมที่กรุณาให้เกียรติสภาเรานะครับ